สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้เย็นนิดนึงนะครับ มาเย็นมากเลย ยังไงทำกับข้าว ทานข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามาอุดหนุนกล้วยไม้กันได้นะครับนะ วันนี้ขอบอกว่าเอากล้วยไม้สะสมในโรงเรือน ที่ผมสะสมไว้เลี้ยงมาหลายปี บางต้น บางกระถาง อ่าก็เคยทำวิดีโอการปลูกการเลี้ยงตอนที่เขาออกดอกบ้างแล้วนะครับ ถ้าคนที่ ติดตามผมมานานหลายปีก็จะแบบว่าเห็นอยู่นะครับ จะคุ้นๆอยู่นะครับนะ วันนี้ก็เอามาแบ่ง นะครับหน่อไม้สะสม แบ่งยังไงอะเป็นสมบัติผัดกันชมนะครับนะ สมบัติผัดกันชม อันนี้เป็นไม้ป่าเลี้ยงแล้วของรักของหวงด้วยนะครับ ราคามันก็จะ สูงนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะ หลายท่านชอบนะ ชอบแบบว่าเอออยากได้ของที่ผมปลูกไว้ในโรงเรือนเอามาขายบ้างนะครับ อยากได้แบบอันอลังการอลังการนี่คุณผู้ชม ก็มีนะครับวิดีโอนี้เอามาแบ่งจำหน่ายแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดอย่างคุณผู้ชมนี่ ดูความอลังการนะครับนะ ถ้าไม่สวยจริงไม่เด็ดจริงผมก็คงจะไม่เลี้ยงเอาสะสมเก็บไว้ในโรงเรือนนะครับนะ มารายการแรกคุณผู้ชม อันนี้เป็นเอื้องผึ้งนะครับ เอื้องผึ้งนี้มาจากฝั่งไทยนะคุณผู้ชมเป็นเอื้องผึ้งป่าไทยจะออกดอกก่อน กอนี้จะออกดอกก่อนเพื่อนนะครับนะ แต่ก็จะมีหลายเจ้าก็ออกไปบ้างแล้วนะครับนะ อันนี้ก็เริ่มบานแล้วแหละอีกสองวันก็น่าจะเหลืองสะพรั่งเต็ม เต็มตอไม้นะครับ เป็นเอื้องผึ้งนะครับ เป็นเอื้องผึ้งที่แบบว่าเลี้ยงใส่ตอไม้สักไว้แล้วคุณผู้ชม ตอไม้สักตอนนี้ก็นู่นแหละ แขวนไปเลยสิบปี สิบห้าปีก็ไม่มีทางผุนะครับคุณผู้ชม หัวเขาก็จะไต่ไปทั่วขอนไม้เลยนะครับ หัวแน่นสมบูรณ์นะครับนะ นี่ไม้สัก อันนี้ไม้สักทองนะคุณผู้ชม ใส่ลวดแขวนไว้ให้อย่างดีแล้วนะครับนะ คุณผู้ชมได้ไปไม่ต้องเอาไปทำอะไร แขวนอย่างเดียวนะครับ แขวนในที่แบบ อ่า อากาศถ่ายเทโปร่งๆ ได้แสงเยอะๆ เอื้องผึ้งชอบแบบนี้นะครับ ส่วนสำหรับท่านที่เลี้ยงเอื้องผึ้งแล้วตอนนี้ยังไม่ออกดอกเลย ยังไม่มีวี่แววออกดอกเลย ให้งดน้ำนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยปล่อยให้แห้งนะครับนะ ปล่อยให้แห้ง ดูความเก่าแก่สะสมมานานขนาดไหน เอื้องแววมยุราแตกแตก อ่า อ่า เกิดขึ้นเองนะครับเนี่ย แววมยุราต้นนี้นี่คือแบบว่าเกิดมาเอง เกิดจากการ พัดปลิวมาจากสปอนะครับนะ แล้วก็มางอกที่ผมก็ดูผมเลี้ยงว่ามันแน่นขนาดไหนนะครับนะ สามารถไต่ไปทั่วเลยแหละ ไต่ไปทั่วกระถางได้เลยนะครับนะนี่ ตอใหญ่นะครับคุณผู้ชม ราคาก็จะค่อนข้างสูงนะครับ อย่างที่บอกนะกล้วยไม้กว่าจะเลี้ยงแล้วมันกว่ามันจะโตกว่ามันจะฟื้นกว่ามันจะสวยและต้องใช้เวลาหลายๆปีนะครับนะ มันก็จะแพงตาม ราคา คุณภาพนะครับนะ กระถางนี้เป็น เข็มรวมครับคุณผู้ชมในกระชาในกระเช้านี้มีอะไรบ้างหนึ่งมีเข็มม่วงนะครับนะเข็มม่วงป่าแล้ง เข็มม่วงป่านี้คือถ้าไม่รดน้ำใบเขาจะเป็นสีม่วงนะครับเหมือนวิดีโอก่อน แล้วก็จะมีเข็มเหลืองแม่ฮ่องสอนนะคะมีเข็มเหลืองแม่ฮ่องสอน มี เข็มขาวลิ้นม่วงนะครับอยู่ในนี้นะแล้วก็มีเข็มแดงนะครับเข็มแดง กอนี้ก็แบบว่าสีสดมากคุณผู้ชมแดงแบบแดงสดอ่ะมันมันไม่ใช่ว่าแดงอมส้มนะครับนะ นี่อยู่ในนี้กระถางแบบ ฟูฟ่องรวมทั้งสามเข็มนะครับคุณผู้ชมออกดอกทีเนี่ยโอ้โห ต่างคนต่างสีก็คือแบบอลังการเลยนะครับนะนี่เป็นไม้สะสมคุณผู้ชมดูรากนะครับนะกระถางก็เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะครับนะยังไงก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หกเป็นกระเช้าเข็มรวมนะครับนะ รายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็นพญาช้างนะครับพญาช้างหรือพญาฉัตรทันครับคุณผู้ชม เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตยากนะครับโตยากแล้วก็แบบว่าถามว่าหายากไหมก็ ถ้าไม่ใช่ถิ่น นะครับนะถ้าไม่ใช่ถิ่นกำเนิดเขาก็หาไม่ได้หรอกครับไม่มีนะครับนะ หนึ่งปีใบก็จะออกมาแค่ไม่กี่ใบสองใบหรือสามใบแค่นั้นคุณผู้ชมถ้าถ้าอันนี้นะ แล้วก็ยังไงอะ ออกดอกด้วยคุณผู้ชมนี่นะครับนะพญาช้างออกดอกด้วยนะครับนะ น้อยนะกว่าใครเลี้ยงแล้วมันจะออกดอกถ้ามันไม่ สมบูรณ์จริงๆนะครับนะออกมาหนึ่งช่อยังไงก็ ใครอยากได้ไปสะสมประดับบารมีก็เชิญนะครับนะราคานี้ก็จะแพงนิดนึงนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้พูดคุยสอบถามได้นะครับเนาะราคาสูงไปก็ผ่านก่อนก็ได้นะครับอันนี้ไม่บังคับนะครับไม่ไม่โกรธไม่ว่าไม่อะไรทั้งนั้นอยู่อยู่ที่ใจลูกค้านะครับแล้วยังไงก็พิจารณาให้ดีก่อนซื้อนะครับนะพิจารณาให้ดีก่อนซื้อ รายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้คือ สายน้ำผึ้งไทยอันนี้ป่าไทยนะครับไม่ใช่ป่าพม่านะสีหวานมากขอบอกว่าสีหวานมากเป็น กระถางเป็นเอื้องสายที่อยู่ในกระถางไม้สักนะครับเนาะแล้วก็แตกหน่อเยอะมากเดี๋ยวผมจะนับให้ดูว่ามีกี่สาย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสายคุณผู้ชมมีสิบแปดสายที่จะ ให้ดอกปีนี้นะคุณผู้ชมดูความกระเดอะกระดะของเขาคือแบบ คงจะแบบ ถ้าแขวนอยู่หน้าบ้านนี่คงจะอื้อหือ พุ่มดอกไม้สวยๆเลยแหละคุณผู้ชมนี่นะครับนะเป็นเอื้องสายน้ำผึ้งไทยนะครับนะสายน้ำผึ้งไทยก็ สีหวานๆหน่อยนะครับ มันจะไม่ฉูดฉาดเหมือน เอ่อ สายน้ำผึ้งลาว รายการถัดไปนี้เป็นกุหลาบไอราวัณนะครับคุณผู้ชม หรือกุหลาบแม่เมย หรือกุหลาบน่าน อันนี้มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับนะ จริงๆก็ถ้าจะเรียกแบบง่ายๆก็คือ กุหลาบแม่เมยนั่นแหละนะครับนะ กอนี้เป็นไม้กอนะครับ ป่าแล้งดูผมเลี้ยงแล้วก็เอาตากแดดไว้ใบเขาจะออกเป็นสีเหลือง สีเหลืองมะนาว กอนี้มี หก กระถางนะครับ ดูรากแบบพันเต็มกระถางไปแล้วสีดอกค่อนข้างบานเย็นบานเย็นคุณผู้ชมกระถางนี้สวยจริงๆนะ ผมถึงเก็บใส่กระถางไว้นะครับนี่นะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามา รายการถัดไปคุณผู้ชมดูใบความกลมของใบ อันนี้เป็นหมอนไข่ใบกลมนะครับ เพราะว่าผม คัดไว้แล้วแหละนะครับนะ ดูใบแล้วสังเกตดูใบเขานะครับ ใบเขาก็จะกลมๆเป็นป้านๆ ช่อดอกเขาก็จะจะถี่จะแน่นแล้วก็จะฟอร์มดีคุณผู้ชม สำหรับลำไหนที่ยังไม่ออกดอกคุณผู้ชมเขาก็ยังจะออกดอกให้เราเห็นนะครับนะ อยู่ในกระถางไม้สักนะครับ ปลูกไว้แล้ว แล้วก็มีหน่อใหม่ออกมาแล้ว สอง สาม หน่อกำลังฟื้นแล้วนะครับ ดูใบที่หน่อใหม่ที่ผมปลูกแล้วก็มันออกมานี้ก็สมบูรณ์แล้ว รายการถัดไปอันนี้เป็นพวงหยกจากแม่ฮ่องสอนนะครับคุณผู้ชมอลังการมาก ลำเป็นปล้องสีเหลืองสีเหลืองแบบนี้เลย สี สีเหลืองทองไม่ไม่หยกนะ ไม่เขียวนะ แต่ว่ามันออกเหลืองเหลืองแบบหยกหยก บอกไม่ถูกนะครับ เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองทองทองนะครับนะ เป็นไม้กอหลายกอ เอ้ย เป็นไม้กอหลายลำนะครับ พูดผิดไปหมดเลย เป็นไม้กอหลายลำนะครับ แล้วก็ออกดอกทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม เอาไปแขวนต่อ ดูแลต่อได้เลยนะครับนะ อลังการงานสร้างมากสำหรับท่านที่ชอบความอลังการนะครับ ก็จะลงทุนสูงนิดนึง แต่ก็ขอบอกว่า ลูกค้ากระเป๋าหนักก็เยอะเหมือนกันนะครับนะของผม <laughs> เอาอะไรขายก็คือแบบไม่เหลือนะ เอาอะไรอวดก็คือไม่เหลือ โดนจีบ โดนแย่งตลอดนะครับนะ รายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องคำกิ่วนะครับ ดูป้ายคุณผู้ชมคำกิ่วตาดำ ตาสวยมาก นะครับนะ ตาสวยมาก เดี๋ยวผมขอย้ายเขาแกะกอนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะร่วงแล้วก็ ตกหักไปซะก่อนนะครับนะ หนักมากอลังการมากคุณผู้ชม เขาแกะกอนี้นะครับ เป็นกอแบบว่าบรรพบุรุษคุณผู้ชม <laughs> เขาแก่ที่สุด <laughs> นี่นะครับกำลังออกดอกนะครับ คำกิ่วตาดำนะครับนะ เป็นชมพูด้วยนะครับนะ หลายคนส่งข้อความมาถามว่าไอ้ที่ดำๆติดตามก้านนี่คืออะไร จริงๆแล้วไม่ใช่เชื้อรานะครับ มันเป็นอ่า เปลือกของกาบใบ คุณผู้ชมเวลาใบเขาร่วงมันจะมีกาบใบ อ่า เขาปิดอยู่ตามลำของเขา ถ้าเราลอกออกก็ลอกได้นะครับ แกะออกแกะได้ ถ้าแกะออกก็จะเป็นลำสีเหลืองๆอยู่ เหมือนอยู่ที่ข้างๆนี้นะครับ นี่นะ อ่ะ อันนี้ก็คือหน่อใหม่ มันก็จะมีฝ้าเกาะอยู่นะครับนะ ถ้าใบเขาร่วงเสร็จมันก็จะมีแบบเป็นคราบๆสีดำ อันนี้คือปกตินะคุณผู้ชมไม่ใช่เชื้อราอะไรใดๆนะครับนะ ก็ยังไงก็ลองสังเกตกล้วยไม้ของท่านดูนะครับนะ นี้ออกดอกด้วยคุณผู้ชม เป็นคำกิ่วชมพูตาดำนะครับ สายหลวงสีมิชมพูไต้หวันยังไม่มีเจ้าของนะครับนะ สีหวานมาก ยิ่งบานนานยิ่งสีหวาน มารายการสุดท้ายคุณผู้ชม อันนี้เป็นเอื้องเขาแกะม่วงนะครับ เขาแกะม่วง หลายคนที่ติดตามผมมาหลายวิดีโอหลายปีแล้วก็จะเห็นว่ากอนี้ดอกสวยมากขนาดไหนนะครับนะ เคยทำ เคยทำคลิปวิดีโอให้ดูหลายรอบแล้วนะครับนะ นี่เป็นเขาแกะที่เลี้ยงมากับมือคุณผู้ชม ด้วยการที่เลี้ยงมาแบบนี้ก็หมดปุ๋ยไปเยอะ หมดค่ารักษา ค่ายา ค่าอะไรดูแลเอาใจใส่ มันก็สะสม มันก็คุ้มอยู่นะคุณผู้ชม <coughs> โทษครับ มันก็คุ้มอยู่นะ เป็นกอทรงตั้งนะครับนะ ทรง อื้อหือ แบบว่านางพญามากนะครับนะ เดี๋ยวใครซื้อผมจะ อ่า เปลี่ยนลวดให้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปทำอะไร ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ แขวนในที่อากาศแบบถ่ายเท เขาแกะเอื้องผึ้งนะครับ จะชอบอยู่ที่อากาศถ่ายเทแสงเยอะๆนะครับ จะไม่ชอบอยู่ที่ร่มหรือชื้นจนเกินไปนะครับ ฝนตกสามารถย้ายเข้าร่มได้ อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเน่าเลยช่วงหน้าฝนนะครับนะ ยังไงก็ฝากขอบคุณ ฝากกดติดตาม สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ หลายอย่างเลย อันนี้เป็นของสะสมในโรงเรือนก็ยังมีอีกเยอะนะครับนะ ยังไงก็จะเอามาแบ่งเป็นละรอบละรอบนะ คุณผู้ชมจะเอาขายหมดก็คงไม่ไหวนะ ทำใจไม่ได้นะครับ <laughs> คนก็รักเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคนรักกล้วยไม้เหมือนกัน ก็จะแบ่งได้เท่าที่แบ่งนะครับเนาะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับ รายการนี้ขอแบบโอนนะคุณผู้ชม เพราะว่าจ่ายเงินปลายทางหักโดนหักแวตเยอะ หัก หักแบบว่าทำค่าภาษีเยอะ ค่าธรรมเนียมเยอะนะครับนะ ขอ ขอเป็นแบบโอนนะครับนะ ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาช่วงนี้กล้วยไม้ก็กำลังออกดอกเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเอื้องสายโอโน่มาขายนะครับ มี อ่า เข็มต่างๆมาขาย เข็มแดง เข็มแสด เข็มม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพวกเอื้องสายต่างๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่าน สวัสดีครับ